อยู่ที่ไหนแล้วก็จะต้อย
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ
อืม
เราก็มาที่บ่อน้ำพุร้อน
อืม
หลุมพีแต่ที่นี่เขาเรียกว่า
อืม
ทารินนะคะ
ดารินบำบัดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าจะต้อยป่ะ
เขาจะเป็นแบบ
ตรงกระโจมสวยนะ
เขาจะเป็นไอ้นี่ไงฮะเป็นส่วนตัวเขาบอกเป็นห้อง
เออ เป็น private นะคะ ไม่ใช่เป็นสาธารณะ
แช่เพื่อสุขภาพนะคะ
อืมสวยนะ
บ่อน้ำร้อนพรุหลุมพีนะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนก่อซีเมนต์ เป็นบ่อน้ำร้อนรูปแปดเหลี่ยมจำนวน1บ่อ ความยาวแต่ละด้านของแปดเหลี่ยมยาว 2 เมตรนะครับ สูงจากผิวดิน 80 เซนติเมตร น้ำร้อนมีลักษณะใสสะอาด ไม่มีกลิ่นกำมะถันและก๊าซไข่เน่านะครับ พบก๊าซผุดขึ้นมากับน้ำพุร้อนน้อยมากๆครับ
มาถึงนี่ นะครับ มีกี่บ่ออ่ะ
ในส่วนของบ่อรวมมีอยู่5บ่อค่ะเป็นน้ำร้อน
แล้วก็บ่อส่วนตัวล่ะ
บ่อส่วนตัวจะอยู่อีกฝั่งนะคะมี3บ่อค่ะ
อ๋อมีสามบ่อใช่ไหมอืมที่นี่เปิดทุกวันหรือเปล่า
เปิดทุกวันค่ะ8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
อ๋อค่าบริการล่ะ
ถ้าในโซนของบ่อรวมอะค่ะจะอยู่ที่ท่านละ150ค่ะ
อ่า ได้กี่ชั่วโมง
โดยประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ1 ชั่วโมงใช่ไหมโอเค
ใช่
ดีแต่มันไม่ร้อนมากนะ
อืมอุ่นๆ
ยะบอกว่ามันแบบ
เขาปรับอุณหภูมิเปล่า
ไอ้เหมือนปรับอุณหภูมิด้วยกันธรรมชาติ เป็นความร้อนธรรมชาติ
วันนี้อาจจะฝนตกก็ได้มั้งถ้าธรรมชาติอ่ะ
อืม
ยะบอกว่าถ้าแช่อะก็จะไม่ร้อนมากมันก็ไม่มันต้องร้อนแบบ
อืม
แต่ร้อนมันก็แช่ได้ไม่นานนะลูก
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ถ้าร้อนก็แช่ได้แป๊บเดียว
อ๋อสวยเนอะ เขาก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไง ใช่ อืม นะน่ามาที่นี่ชื่ออะไรนะครับ
พารินฮอตสปริงค่ะ
อ๋อทารินฮอตสปริงนะต่อต้อย มีโอกาสมานะครับจังหวัดระนองนะครับ สวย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 
บ่อน้ำร้อนพุหลุมพีนะครับ บ่อน้ำร้อนธรรมชาติ อยู่ห่างตัวเมืองไปทางวนอุทยานภูเขาย่า เห็นป้ายรูปสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปแค่ 400 เมตรนะครับ ก็เห็นบ่อน้ำพุร้อนชัดเจน อำเภอเมืองระนองครับ
พี่ชินยาเป็นไงถอดรองเท้าเปล่า
จับแล้ว
อ่ะ
มันจะร้อนประมาณ41 องศา
อ๋อร้อนใช่ไหม
ค่ะ
ร้อนขนาดไหนอะพี่ชินยา
ผิวมือจะดีขึ้น
ร้อนขนาดไหน
วันฉีดแอลกอฮอล์
แต่ที่ญี่ปุ่นอันไหนร้อนกว่ากันพี่ชินยา
ตรงนี้จะ แร่ประมาณ 800เลยนะคะ
อืม
เป็นน้ำแร่ที่เจาะบาดาลลึก100 เมตรค่ะ
หา
ร้อนนะคะแต่ว่าทนได้
ขึ้นมาเลย
ไม่ได้ร้อนถึงขนาดแบบอย่างนี้อืม
ไม่ได้ร้อนแบบ
ขอแช่แล้วจะสบาย
โอ๊ย
ไหนพี่พัดลองไปเอาเท้าแช่สิ เพราะพี่พัดใส่รองเท้าไปนั้นมาถอดง่ายอ่ะลองดู
ค่ะค่ะอะไรค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ
นั่นขอบหัวฝั่งโน้นลูก
ของนี้นะคะ
อ่าถอดรองเท้าดู ที่ญี่ปุ่นร้อนกว่านี้มากใช่ไหม ที่นี่มีความร้อนมานี่เราปรับอุณหภูมิเข้าไปในบ่อไหม
ระวัง ไม่ไม่ไม่นี่น้ำมันจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหม อ๋อ
อุ่น
ระวังลื่นนะลูก
อุ่นจังเลย
ระวังโทรศัพท์ดินนะ
ประมาณน้ำอุ่นไหม หรือว่าร้อนกว่า
ร้อนกว่าค่ะแต่ว่า
ร้อนกว่าใช่ไหม แต่ก็ทนได้ทนได้อืม
ทนได้ใช่ใช่
แค่10 นาทีแล้วเราก็มาล้างเท้าน้ำเย็นนะคะ
อ่าฮะ
มันจะเหมือนเราสปาเหมือนกันเพราะทุกตัว
อืม อ๋อ
ร่างกายจะอยู่ที่ขอบเท้าหมดเลยค่ะ
อืม
ก็จะสนองตอบหมดเลยทุกส่วนของร่างกายนะคะ
อื
อุ๊ยดีจัง
ม แล้วบ่อเมื่อกี้เห็นคนแช่ทั้งตัวเลย
ค่ะนั่นเป็นบ่ออาบเหมือนกันเป็นบ่อส่วนรวม
อ๋อ
อันนี้เป็นบ่อไพรเวทบ่อพิเศษค่ะ
บ่อเฉพาะเท้า
อ๋อ
ตัวแช่ได้ไหมหรือว่าเฉพาะเท้า
แช่ทั้งตัวท่านละ
อ๋อทั้งตัวได้เลย
250เราจะมีชุดเสื้อผ้าให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
อ๋อ อื
แต่อันนี้คือคณะที่ท่านสวท่านบอกว่า
ม อ่า
จะให้ที่ว่าก่อนขึ้นเครื่องเรามาแช่เท้าก่อนขึ้นเครื่องอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ท่านบอกว่าอย่างนี้ลองดูที่ว่าถูกใจไหม
อื
หรือว่าจะบริการไหม
ม อ่า
พี่พัดเขาเปลี่ยนเลย
โอเค
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดไม่มาเดี๋ยวเราจะได้มีผ้ามา
นะท่านผู้ชมมาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมดีเชียว
โอ้
ดูธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชมดูสิ
อยากแก้แล้ว
อืม
แค่ที่สบายสบาย
สบายจังเลย
สบายใช่ไหม
ถ้าไม่ลงมา
สบายมากค่ะ
ใช่ไหมเออ
ดีนะ
ถ้ามือล็อกมือชานะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยเขาแช่จะดีมากๆมันจะตอบสนองไวมากค่ะ
อื
แล้วเขาก็จะเดินได้นะคะ
ม แช่ได้ทุกวันไหมหรือว่าอาทิตย์ละกี่วัน
อาทิตย์ละครั้งก็จะดีนะถ้าเรามีใจค่ะแต่ว่าคนที่นี่เขามีรายเดือนด้วยเดือนละ700 ค่ะ
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง อ
มาทุกวันเรามีเสื้อผ้า
ืม เดือนละ700ได้กี่ครั้ง
ใช้ได้ทุกวันค่ะ
อ๋อทุกวันเลยเหรอโอ้ถูกเนอะเออถูก
ตกวันละ
ใช่ค่ะ
ถูก
20 บาทเป็น
ใช่ใช่ใช่
อื
น้ำแร่ที่ออนเซ็นที่สุดนะคะซิลิก้าจะเยอะมากตรงนี้นะเป็น
ม เออ
คุณพี่มาไหม
น้ำแร่ที่ออนเซ็นที่สุดค่ะ
อื มโอเค ขอบคุณมากครับครับ
ลองดูนะคะ ทุกจุด
น้องพัดได้เบาตัวเลยเห็นไหม
เป็นน้ำแร่
ลองเลยค่ะอยู่ได้นานเลย
นะสบายเลย นะ แค่แล้วสบาย
ถ้าลงไปแล้วมันจะสบาย
สบาย
อืม
รู้สึกเลยถ้าคนเป็นตะคริวนิ้วล็อกอะไรพวกเนี้ยเป็นหลังไปกลางคืนมือไปกลางคืนนิ้วล็อกอะไรพวกนี้จะดีมาก
อืม เนี่ยอาต้อยน่าจะมา
ใช่
ก็เป็นตะคริวอ่ะ
ค่ะ
ไหน
เออ
เดี๋ยวเราให้เขามาแช่เพราะ
ขึ้นรถกันหมดแล้ว
ขึ้นรถไปละ
ว่าเขาทำไว้ให้3
ไป
บ่อสวท่านบอกให้มาดู
ได้โอเค
ดีจังเลยอ่ะ
ว่า
ขอบคุณคุณน้ามากนะครับขอบคุณครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะพี่
เจอเฉยเลย ตอนนี้ก็มาถึง
ร้านของฝากแล้ว
น่าจะซื้อสตอเนอะ
อ่า
แม่บ้านชอบมากเลยถูกก็เปล่าก็ไม่รู้
อืม เนี่ยอุ้ยมังคุดก็น่ากินดูเดี๋ยวโล50 บาทเองอะ
สตอมัดละ100
น่าซื้อกลับไป
บาทเนี่ยเรามีแล้วเพียงเอามาให้เนี่ยแค่เนี้ย100
อืม อืม ใช่
บาทไปซื้อกรุงเทพนะแพงมาก
ใช่ถูกนะ อ่าฮะนี่ก็เป็นร้านของฝากนะครับท่านผู้ชมชื่อร้านวัชรีนะครับ มีทุกอย่าง
ใช่ เนอะ
มีปลาแห้งมีสตอมีมังคุด
เออกางเกงน่ารัก
มีเสื้อผ้าด้วย
คุณต้อยค่ะ
นะครับ
ตัว
เออ
250ค่ะ
250ดูข้างในหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
เอาไม่เป็นไรอะไร
อ๋อข้างในเขาก็มีเสื้อผ้าขายด้วย นี่ครับ อ๋อกรมการค้าภายในนะครับ มีของกระจุกกระจิกพวงกุญแจนะครับตะกร้าหวายผ้าพันคอผ้าสิ้นโอ้ลายผ้าสิ้นโลกแตกต่อต้อย ดูลายผ้าสิ้นเดี๋ยวคุณพาซ้ายมือเนี่ย
ซึ่ง
เนาะดูเด็เปรี้ยวมาก โอ้โหโลกแตก
หนูซื้อให้แม่บ้าน
นะปักอลาลาม ครับ นะก็มีของ โอท็อป นี่ฮะมาระนองต้องมี เม็ดมะม่วงนะครับไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึง อ๋อมีมังคุดกวนด้วย คุณน้ามังคุดกวนนี่รสชาติเป็นยังไงอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานเหรอฮะ เพิ่งเคยเห็นนะ อันนี้ก็เป็นพวกขนมนมเนยทั้งหลาย เยอะนะ มีกุ้งเคยด้วยนะครับ ก็เป็นของนะ เต็มเลย ต่อต้อยเขามีปลาหมึกด้วยนะเนี่ยไม่ต้องซื้อจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย นะเยอะเชียวของ ท่านผู้ชมมาแวะได้นะครับร้านวัชรี จังหวัดระนองนะครับ ต่อต้อย ปิดรายการหน่อย
ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายของฝาก
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นกางเกง ผ้าปะเตะ
ค่ะ พาปาเตะ
ปะเตะนะคะ ตัวละเท่าไหร่นะคะตัว180 บาทนะคะ
180นะ
ก็เดี๋ยวเราต้องอุดหนุนนะ
นี่เขามีปลาหมึกแห้งมีเคยแห้งมีเต็มไปหมดเลย
ก็ อ๋อเหรอ
ไม่ต้องซื้อปลาหมึกจากญี่ปุ่นแล้ว
จ้ะ นะคะท่านผู้ชมทริประนองทริปนี้ก็โห
<laughs> ได้ ค่ะ
อึดๆกันมากนะคะ
เพราะว่าสโลแกนที่จังหวัดระนองคือ ฝน 8แดด 4
ฝนแปด แดดสี่นะคะ
นะครับ
วันนี้ก็
เราก็ยังโชคดีที่ยังได้ถ่ายรายการให้ท่านผู้ชมดู
วันแรกที่เรามาบริจาคพวกเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ
อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ
ก็โอเคดีหน่อยที่ฝนไม่ตกนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ตกตลอดนะคะ
ค่ะ
หัวแฉะมาตลอดก็คือก็ได้มาเที่ยวระนองนะคะท่านผู้ชมและได้มาทำบุญด้วย
ค่ะ ได้
ค่ะทริปนี้นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับของฝากนะคะ จากกรมการค้าภายในนะคะ
จากร้านวัชรี ค่ะ
กรมวัชรีนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะดิฉันต่อต้อยนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
ครับ
ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไป ชอบชิมชิลกับเราที่ไหนต่อนะคะ
ครับ
วันนี้ต่อต้อยขอสวัสดีค่ะ
ครับต่อสวัสดีครับพบกับ2 ต่อใหม่นะครับ
บ๊ายบา ย
คลิปหน้าดูว่าเรามีโอกาสจะได้พาไปที่ไหนนะครับ
รายการ2ตอวาไรตี้ทริปนี้นะครับ2ตอของเราขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ